ถ้าจะถ่ายคลิปอยู่หันละห้าแดดดาว เฮ็ดงานมันก็แม่นถ่าย
โอ้สวัสดีครับผมเมืองนุกครับเนี่ย มาเลี้ยงขัวหนู
เอาไปเอาไป
เอาตามบักปีก
Oh no!
ตะไคร้ใบมะกรูดใช้น้ำ ขวานหนูขวานหนู
มาถ่ายบักท่านเห็นไหม
ผมใช้น้ำพร้อม
มีหอดบักสมอคุณดิ มีหอดบักนี้
นี่ของกินอีกของแม่บ้านครับนี่ยังโดนี่บักซีดาบักท่านบ่เนี่ย บักขามบักสมหม้อสมพักแก้วปลาเดียกปะนะ
อันนี้ของข่อย ข่อยบ่แม่นไทย
อันนี้
หนู ละ
เดี๋ยวกันเด้อครับเดี๋ยวผมขอเบรกคลิปไว้หน่อยเดี๋ยวผมไปซื้อฟักแกนขมมาใส่พร้อมบาดนี่
เอ้ย มากินไอติม
เข้ากันคักปันยังเลยบาดนี้กับออมหนูมาเลี้ยง
เอาซูชิมากิน
พ่อครัวหัวป่าทีมงานโดยบ่าวไทยบ้านครับผม
กินไหมเนี่ยมันละลายแล้ว
อ้าวนี่ครับมาเบิ้งเนี่ยออมหนูใส่ผักแกนขมเนี่ยโอ้
เออถ่ายจังสิอย่าไปถ่ายเห็นมันเห็นเหมือนในห้องในบ้านกันว่าอีหยังจะไปถ่ายเอา
จมแต่นอกบัด โอ้สมผัก
เจ้าก็ลบออกเจ้าก็
เจ้าปลาแดกบองกับบักขามน้อยนะโอ้
แก้วปลาแดกบองมะขามน้อย
คักหลายบักขามก็มี
ท่านก็มีมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยของกิน
โอ้ย สมมอสมมอ
สมมั่วก็มีน่ากินหลายครับ
เป็นเม็ดหลาย
มามามานี่ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆคุย คุยเด้อนี่
มามามา
ความหนูนี่พี่น้อง
คุย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ถามว่าบ่เอิ้นนี่นะ นี่แก้วปลาแดก สมผักเอาคุยเบิ่งนะ โอ้ยโซ่เบิ่งยักบาทคำใหญ่ๆนะ เฮ้ย
ฮ้อนเด้อพี่น้อง
โอ้ยขมคักมา โอ้ย
ชอบร้อย
แซ่บแซ่บหลายเพิ่นมา แซ่บกะแซ่บมาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันขออนุญาตบาดค่ำกินข้าวกินน้ำเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย คำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ